สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมกบอยในช่อง TheMr.Iseeyou วันนี้เราอยู่หน้าเว็บโยกังยุทธภพครบสลึงนะฮะผม โอ้โห เปิดหน้าจอมานะครับผมหน้าเว็บมันเต็มจอซะจริงๆนะผม สำหรับแพทประจำสัปดาห์วันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับผมสงกรานต์อีเวนต์ต้อนรับสงกรานต์เข้าเกมรับไอเทมทุกวันตลอดวันสงกรานต์ครับผม ก็น่าจะเป็น single code นะครับผมใช่ปะ รอบนี้จะเป็นการค้นหาขวดน้ำสงกรานต์นะครับผมแล้วก็ ขวดน้ำประหลาดนะครับ เพื่อรับไอเทมเหมือนเดิมนะครับ สงกรานต์เหมือนเดิมนะครับ เขียวสามขวดเรียก แลกขาวหนึ่งขวดนะครับ ที่พ่อค้าลึกลับนะครับผมแล้วก็ เขียวหนึ่งชิ้นแลกโอสถ นะครับผม ยาทิพย์โอสถสองชั่วโมงหนึ่งชิ้นนะครับผม แล้วก็ขาวสามขวดนะครับแลกไร้มลทินหนึ่งลูกนะครับ นะครับผม สำหรับเท่ายานะครับผมก็น่าจะเป็นการแลกที่น้อยที่สุดนะครับผมเพราะว่าได้ขวดน้ำสงเอ่อแลกขวดน้ำสงกรานต์หนึ่งขวดเพื่อรับ อี เอ็กซ์ พี ตามเลเวลของตัวละครอันนี้ก็น่าจะตัดไปนะ อันนี้คืออย่าทำนะครับผมถ้ายังไงแลกเป็นไร้มลทินน่าจะมีค่ากว่านะครับทุกคน นะอันนี้แนะนำไปแล้วนะครับผม อ้าวผมกดผิดเหรอ ไม่เป็นไรนะครับผมต่อมาอัปเดตกำเนิดสัตว์เทวะเทพเจ้านะครับอัพขั้นไปอีกขั้นหนึ่งนะก้าวกระโดดนะครับ ธรรมดานะครับผมเทพเจ้าแบบธรรมดามันก็จะมีแสงสีฟ้าใช่ไหม พอเทพเจ้าระดับสูงก็จะเป็นแสงสีแดงเทพเจ้าระดับทรัพย์สมบัติก็จะเป็นแสงสีแบบ ออกม่วงๆนิดนึง นะครับม่วงๆนิดนึงนะครับผมเทพเจ้าระดับตำนานจะออกเป็นแสงสีทองนะฮะ โอเค ส่วนอันอื่นเงื่อนไขอื่นๆแล้ว ก็เป็นการตีบวกธรรมดานะอันนี้อัพขั้นมัน อัพตีบวก อัพตีบวกนะครับผม อ๋ออันนี้เรียงเรียงวิธีการบวกเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้การตีบวกก็ค่า status ก็ดูเอาเองนะผมระดับเทพเจ้ามันก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหม ระดับธรรมดาระดับสูงระดับทรัพย์สมบัติตำนาน นะครับมันจะเพิ่มขึ้น ว่าไป นะครับ ต่อมา เปลี่ยนหัวข้อ buff ปาร์ตี้หนึ่งร้อยเปอร์ฉลองสงกรานต์สูตรพิเศษวันที่สิบสามเมษายนโคตรดูเดือด ปัตโตเต็มจอ นะครับโคตรดูเดือด buff หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห อี เอ็กซ์ พี ขึ้นกระจุยกระจายเว้ย สงกรานต์ทำยังไงก็ได้ห้ามหลุดห้ามขาดห้ามหายไปไหนฮะ บ้าจริง โอ้โหอลังการล้านแปด summer costume นะครับผม Sale นะครับ คุม summer หน้าร้อนปีนี้ รออัปเดตตอนเที่ยงไม่ครบข้อมูลหายไปไหนวะ นะสงกรานต์ Festival Sale นะกล่องสุ่มแฟชั่นดูได้พรุ่งนี้อีกเช่นกันนะครับ กิจกรรมแจกคุ้มเออไม่ใช่ แจกคุ้ม สุดเท่ summer ฮาวายนะครับ สิบเอ็ดถึงสิบแปด เมษา ไม่บอกด้วยนะครับ อันนี้คือแจกนะ นะครับ เราบอกหลังเปิดเซิร์ฟเวอร์ยังคิดไม่ออก Festival นะ Summer Festival เอ่อ กิจกรรมสุดพิเศษตะลุยเกาะสวาทาทันสานะเกาะ พี พี ตลอดเดือนหน้าร้อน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 ตั้งแต่วันที่สี่นั่นแหละ อันนี้มานานแล้ว อันนี้ patch เก่านะครับผม ก็ไม่ได้สนใจอะไรมากเพราะไม่ drop ของ กิจกรรม พยัคฆ์คลั่งนะครับพิชิตคำรามในนี้ค่าพิชิตเอ่อ แบบฟรีหนึ่งแสนแบบจ่ายตังค์ห้าแสนนะครับ รวมกัน ทั้งแบบฟรีแบบ จ่ายตังค์นะครับผมหนึ่งวันรับได้สูงสุดหกแสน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 สามารถรับ quest ได้พร้อมกันแต่ส่งได้ทีละ quest นะครับ ต่อมาคลุมสายลมแห่งฤดูร้อนนะครับผมก็เป็นแบบทั่วไปแบบ G แบบ วาย จี สถานะก็ตามที่ผม คลุมไว้ก็แล้วกันนะครับผม และ buff ปาร์ตี้ห้าสิบเปอร์เนี่ยก็น่าจะยกเลิกไปเพราะวันที่สิบสามก็จะไปกลายเป็นหนึ่งร้อยเปอร์ มันจะเกินไปถ้าหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์ <laughs> นะครับ ไม่แน่นะ <laughs> อาจจะ bug แบบเออลืมเอาวันเก่าออกแล้วใส่อันใหม่ทับไปอะไรเงี้ย อืมเกินเบอร์ มันก็จะดูหรูหรามาเห่านิดนึงในเรื่องของ อี เอ็กซ์ พี นะครับ กิจกรรมสร้างตัวละครใหม่รับไอเทมกล่องรับเลเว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 ลนะครับ นะ นะสร้างตัวละครใหม่รับไปเลย กล่องเติบโต นะฮะ แล้วมีรับ quest ที่ซอนอูด้วยมีกล่องด้วยใช่ไหม นะครับ มันจะมีมันจะมีหรือเปล่ากล่องซ้อนนะครับผมรู้สึก นะสามารถเข้าไปรับกันได้รับไอเทมอันนี้คือเหมือน patch เก่าแล้ว นะครับ อันนี้เหมือนเดิมเลยแพ็กเกจท่องยุทธภพอันนี้ก็เหมือนเดิมไอเทมเก้าบาทก็เหมือนเดิมนะครับสิ้นสุดกิจกรรมคือ เอ่อเสริมแกร่งห้าเปอร์หมดไปนะครับผมแล้วจำหน่ายไอเทมสุดแกร่งเดือนเมษาก็หายไปคือไอเทมสายตีบวกนั่นแหละนะครับผม เอาจริงๆสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ ไอเทมสงกรานต์เนาะ ก็เหมือนทุกปี เหมือนทุกปีแค่แค่เปลี่ยนเงื่อนไขเปลี่ยนชื่อนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะผมรับมนทินกันทุกปีเวลกันกระจุยกระจายนะครับยังไงก็ทำให้รับ quest ได้นะครับผม สู้สู้เขาทุกคน นะครับ กำเนิดสัตว์เทวะนะที่เพิ่มมาแล้วก็ buff ปาร์ตี้หนึ่งร้อยเปอร์นะครับผมแล้วก็คลุม costume summer นะครับผม น่าจะประมาณนั้นไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับผมก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะหรูหราอยู่นะสามข้อแรกนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงแค่เท่านี้นะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยครับเด้อ แล้วเจอกันใหม่นะครับผมไปละ